สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะพบกับคุณน้ำค่าในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะเข้าสู่เรื่องใหม่กันแล้วนะคะ วันนี้จะเป็น เรื่องราวของ การฝึกเชื่อมสัมผัสนะคะ สัมผัสคืออะไรมีความสำคัญยังไง เอ๊ะแล้วทำไมเราต้องเรียนนะคะทำไมเราต้องมาเรียนในเรื่องของการฝึกเชื่อมสัมผัส เพราะว่าเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนนะคะ นั่นก็คือ การเริ่มแต่งกลอนสี่นะคะ อันนี้ก็จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องกลอนสี่นะ จากคลิปที่แล้วนะฮะที่คุณนำได้พูดถึงเรื่องกลอนสี่ไปนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยนะคะมันจะไปเชื่อมโยงกับคลิปที่แล้วด้วยนะ และมันจะเป็นพื้นฐานเลยก่อนการที่เราจะเข้าสู่การแต่งคำประพันธ์ประเภทกลอนสี่นั่นเองนะคะ วันนี้เราจึงจะต้องมารู้จักสัมผัสกันก่อนว่าสัมผัสคืออะไร สัมผัสที่ว่าเนี่ยมันเหมือนกับการเราเอามือไปแตะ กันไหม เหมือนการที่เรามองเห็นไหม ไม่ใช่นะคะ สัมผัสตัวนี้คือสัมผัสที่ใช้ในบทประพันธ์นะ มาดูซิว่ามันจะมีลักษณะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อ้าว ขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ สัมผัสก็คือคำคล้องจองนั่นแหละค่ะนะคะ คำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงเหมือนกันใช่ไหมในการไปคล้องจองกันอ่าเช่นคล้องเสียงสระก็ได้เป็นสระเหมือนกัน ถ้ามีตัวสะกดก็ตัวสะกดเหมือนกัน ถ้าคล้องพยัญชนะก็คือเสียงพยัญชนะเหมือนกันอ่ะถ้าพูดอย่างนี้นักเรียนน่าจะยังไม่เข้าใจใช่ไหมล่ะ น่าจะยังไม่เก็ตเนาะ จริงๆเราเคยเรียนผ่านมาแล้ว แต่ถือเป็นการย้อนทบทวนสักหน่อยกันแล้วกันนะคะ ก็คือนะคะ การสัมผัสก็คือการใช้คำคล้องจองนะคะ เข้ามาเชื่อมคำในบทประพันธ์นะ เพื่อให้บทประพันธ์เนี่ยมีความไพเราะยิ่งขึ้น ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบก็คือสัมผัสนอกกับสัมผัสในนะคะ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงการสัมผัสนอกสัมผัสใน เรามาฝึกการคล้องจองกันก่อนนะคะ เอาละการฝึกคำคล้องจองคำนะคะ แบบขั้นตอนที่หนึ่งก็คือคล้องตามเสียงของแม่แบบนะคะ เป็นแบบไหนลองมาดูกัน การฝึกคำคล้องโดยมีแม่แบบในการอ่านนะคะ ก็คือการที่เราจะออกเสียงคำเนี่ยแค่หนึ่งครั้งหนึ่งพยางค์นะคะหนึ่งคำอ่าโดยคำนี้ต้องมีแค่หนึ่งพยางค์เท่านั้นนะ ต้องมีแค่พยางค์เดียวเท่านั้นนะคะ และเราจะต้องคิดคำที่มีเสียงเหมือนกัน คำว่าเสียงเหมือนกันที่นี่คือเสียงสระเหมือนกัน หรือเสียงพยัญชนะเหมือนกันนะ มาคล้องกันโดยทุกคำเนี่ยจะต้องออกเสียงเหมือนตัวแม่แบบไปเรื่อยๆ โดยจะฝึกคล้องทั้งเสียงสระและก็พยัญชนะนะคะ มาดูซิว่ารูปแบบการคล้องแบบมีแม่แบบเป็นแบบไหน เอาละนะคะ อันนี้ก็คือแม่แบบตัวแรกนะคะ คือ คล้องตามเสียงของสระนั่นเองนะคะ ก็คือจะต้องมีเสียงสระเหมือนกัน ถ้ามีตัวสะกดก็ต้องเป็นตัวสะกดในมาตราแม่เดียวกันนะคะ ก็คือหนึ่งคำที่กำหนดขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราจะต้องหาคำอื่นมาคล้องที่เป็นเสียงเดียวกันน่ะ คล้องไปเรื่อยๆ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  โดยทุกคำเนี่ยจะต้องมีเสียงตรงตามแม่แบบ ก็คือเป็นเสียงสระตัวเดียวกัน เสียงตัวสะกดตัวเดียวกันนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างกันเนาะ คำว่าชาตินะคะ ชาติชอช้างสระอาตอเต่าสระอีนะคะ อันนี้จะเรียกว่าเป็น ตัวตอเต่าสระอีเนี่ยมันอยู่ในแม่กดนะคะ เป็นเสียงของดอเด็กนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ อ่านว่าชาติได้ไหมนะคะ อ่านว่าชาติได้นะคะ ตามบริบทของคำหรือภาษา แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามาตัวเดียวโดดๆอย่างเงี้ยนะคะ คือไม่มีคำอื่นต่อ ให้นักเรียนอ่านว่าชาตินะคะ ชาติตัวนี้ก็แปลว่านี่นะคะ แปลว่าแผ่นดิน แปลว่าที่อยู่ อ่า แปลประมาณนี้นะคะ แปลว่าประชาชนได้ไหมได้นะคะ แปลว่าผู้คนก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วแต่บริบททางภาษาในช่วงนั้นที่ใช้ ในตอนนั้นที่ใช้นะคะ อ่ะ คำว่าชาตินะคะ เป็นสระอาแม่กดนะคะ ก็คือดอเด็กเนาะ เสียงดอเด็กท้ายคำนะคะ แสดงว่าคำที่มาต่อเนี่ยก็ต้องเป็นสระอา แล้วก็เป็นมาตราแม่กดท้ายคำต่อเสมอ นะคะ คำมาต่อมีอะไรบ้างล่ะ ก็มีคำว่ากาดนะคะ กาดก็เป็นสระอา สอสารานะคะ สอสาราตรงนี้นะคะ อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ คำว่าบาทค่ะ บาทก็เป็นสระอาแม่กดนะคะ คำว่าพลาด พลาดก็เป็น สระอาแม่กดนะคะ คำว่าอีกล่ะนะคะ คำว่า อาจนะคะ ก็เป็นสระอาแม่ กดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของคำนะคะ ที่เอามาคล้องนะคะ เอามาคล้องแล้วมันเกิดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นสระอาแม่กดเหมือนกันกับคำว่าชาตินะคะ ต่อมาค่ะ คำว่าจงนะคะ จงนะคะ จงเป็นสระโอนะคะ จอจาน สระโององูนะคะ งองูคือแม่ อ่า มาตราแม่ไหนเอ่ย ใครจำได้บ้างนะคะ งองูอยู่ในมาตราแม่ กงนะคะ เป็นแม่เดียวเลยนะคะ เป็นแม่ที่มีตัวสะกดตัวเดียวก็คืององูตัวเดียวนะคะ คำที่มาคล้องก็ต้องเป็นสระโอแม่กงเหมือนกันเสมอใช่ไหมล่ะคะ อ่า เช่นคำว่าอะไรบ้างล่ะ คำว่าลง คำว่าปรง คำว่านง คำว่าสง นะคะ อันนี้ก็คือ คำนะคะที่อยู่ในมาตราแม่กงทั้งหมดเลย เออ คำที่ออกเสียงนะคะ เป็น สระโอแม่กงทั้งหมด จริงๆมีอีกเยอะเลยนะ อันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ อ่า เห็นไหมว่าทุกคำนะคะ จะเป็นโอแม่กงหมดเลย อ้าว อันนี้ก็คือตัวอย่างของคำเนาะ ต่อมาคำว่าบัวนะคะ บัวตัวนี้ นะคะ คือยังไง บัวตัวนี้เป็นสระอะไรคะ สระอัวนะคะ เห็นวอแหวนตัวนี้นะคะ ไม่ใช่มาตราแม่เกิลนะคะ บัวตัวนี้นะคะสระอัวนะคะ ไม่ใช่มาตราแม่เกิลวอแหวนตัวนี้ไม่ใช่มาตราแม่เกิลอันนี้เป็นคำในมาตราแม่กอกา เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องดูให้ดีๆนะคะ ดูให้ดีๆนะว่ามันเป็น สระไหมหรือเป็นตัวสะกดนะคะ บัวตัวนี้ไม่ใช่แม่เกิลย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ ไม่ใช่หรอกกลัวนักเรียนลืมนะคะ บัวนะคะเป็นสระอัวนะคะ อยู่ในมาตรากอกานะคะ แสดงว่าคำที่เอามาต่อก็ต้องเป็นคำสระอัวในมาตรากอกา ห้ามมีตัวสะกดนะคะ ห้ามเลย ห้ามเลย เพราะว่าบัวไม่มีตัวสะกดคำที่มาต่อก็ต้องไม่มีตัวสะกดเหมือนกัน เช่นคำว่าอะไรบ้างล่ะคำว่าวัวก็เป็นวอแหวนสระอัวคำว่ากลัวก็เป็นกอไก่รอลิงสระอัวนะคะ อ่านเป็นกรอก็ได้นะกรออัวนะคะอ่ะกรออัวกลัวอย่างนี้นะคำว่ายั่วอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นยอยักษ์สระอัวมีไม้เอกนะคะ อันนี้นะคะไม่ถ้านักเรียนได้สงสัยเอ๊ะคุณอาคะมันมีไม้เอกอะค่ะ มันมีมันมีไม้เอกอะมันมันคล้องจองได้เหรอคะมันไม่เหมือนบัวเลยบัวไม่มีไม้เอก จริง ๆนะคะ การคล้องจองนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องว่ากำหนดเนาะว่าไม่เขาไม่กำหนดนะ ไม่ใช่ไม่จำเป็นเขาไม่กำหนดเลย นะคะ ว่าจะต้องมีวรรณยุกต์ไหน วรรณยุกต์ไหนก็คล้องได้นะคะอ่าวรรณยุกต์ไหนก็ช่างคล้องได้หมดขอแค่มันตรงกับเป็นสระเดียวกัน ตัวสะกดเดียวกันก็พอนะคะวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาอะไรเงี้ยเขาไม่แคร์ I don't care ค่ะ I don't care เลย I have แค่ นี่ค่ะ I มีแค่อะไรคะมีแค่สระกับ ตัว สะกดพอนะคะ ส่วนวรรณยุกต์อะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถคล้องได้หมดนะคะคำสุดท้ายค่ะคำว่าครัวนะคะ ครัวตัวนี้นะคะก็คือ อ่าคอรออัวครัวนะคะ ออกเสียงควบกล้ำนะคะ นักเรียนนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างเนาะของตัวสะกดที่ออกเสียงเอ่อของตัว คำคล้องจองนะคะที่ออกเสียงเป็นบัวขอโทษทีนะคะ ต่อมาคำสุดท้ายคำว่างานะคะ งาก็เป็นงองูสระอา เป็นมาตรากอกานะคะ งาเฉสระอา แสดงว่าคำที่มาคล้องก็ต้องเป็นสระอาหมดเลย ห้ามมีตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าข้าคำว่าชาคำว่าปลาคำว่าวา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของคำนะคะ จริงๆเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายหลากหลายสารพัดสารเพนะคะ เยอะจริงๆนะคะคำที่มาคล้องกับสี่คำนี้ได้อีกมีไหมมีนะคะ มีเยอะเลยด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ นี่แค่ตัวอย่างเนาะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้นะคะเป็น สระไปแล้วนะคะ อันนี้มาดูพยัญชนะ พยัญชนะก็คือคำที่ออกเสียง ของพยัญชนะต้นเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นเสียงของตัวแรกตัวแรกสุดเลยนะคะ ตัวพยัญชนะต้นนะคะ เสียงเดียวกันนะคะถึงสามารถเรียกว่าเป็นการคล้องเสียงพยัญชนะได้นะคะ ก็คือคำคำนั้นเนี่ยเปล่งเสียงไหนออกมาก่อน ตัวนั่นแหละก็คือพยัญชนะต้นนะคะ มาถ้าพูดงั้นจะงงนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยคำว่าคิดนะคะ คิด พยัญชนะต้นก็คือตัวคอ ควายใช่ไหมคะอ่าเราก็เอาแค่เสียงของคอควายตัวเดียวนะคะคอเสียงของคอเท่านั้นนะคะไม่ต้องไปสนใจเสียงสระอิไม่ต้องไปสนใจเสียงดอเด็กตัดออกไปเลยเพราะว่าอันนี้คือการคล้องแบบพยัญชนะพยัญชนะก็คือเอาแค่เสียงพยัญชนะต้นตัวเดียวนะคะ คำที่คล้องได้มีอะไรบ้างล่ะคำว่าครวญคำว่าคล้าย อ่านักเรียนสงสัยเอ๊ะคุณนำคะคำว่าคล้ายมันเป็นลอลิงอ่าเป็นตัวควบกล้ำไม่ใช่เหรอคะมันคล้องได้เหรอคล้องได้นะคะตัวควบกล้ำไม่ว่าจะเป็นกรครปวอะไรต่างๆมากมายนะคะอ่าถ้าเป็นกรก็คล้องกอไก่ได้ครครทั้งหลายก็ควก็ได้นะคะอะไรก็ตามนะคะที่เป็นตัวควบกล้ำแต่พยัญชนะต้นของมันก็ยังเป็นเสียงตัวนั้นอยู่นะคะก็สามารถคล้องได้นะคะคล้องพยัญชนะได้ไม่นับนะคะตัวควบกล้ำไม่นับนะคะว่าเป็นว่าเป็นการคล้องได้ไม่ได้เพราะว่าเราดูที่เสียงพยัญชนะต้นเท่านั้นนะคะเราจะไม่นับกอ เราจะไม่นับรอเรือรอลิงวอแหวนนะคะเราไม่นับนะคะต่อมาค่ะคำว่าคมคำว่าค่ำนะคะนี่ก็คือตัวอย่างเนาะของเสียงพยัญชนะนะคะที่สามารถคล้องกับคำว่าคิดได้มีเยอะค่ะที่เสียงคอควายคอระฆังก็คล้องได้นะอ่าเพราะเสียงคอเหมือนกันใช้คำว่าอ่าใช้คำที่เป็นคอระฆังก็ได้คำว่าฆ่า อย่างนี้คำว่าคาดอย่างเงี้ยนะคะเป็นคอระฆังก็ใช้ได้นะคะคล้องกับคอควายได้นะคะต่อมาค่ะคำว่าสิงนะคะสิงเป็นเสียงสอเสือใช่ไหมคะเอาว่าเป็นเสียงสอแล้วกันนะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่สอเสือตัวเดียวนะคะก็คือคำไหนก็ช่างที่ออกเสียงเป็นเสียงสอเนี่ยสามารถคล้องได้หมดเลยเช่น เศร้า สร้อยสุข สันนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือ เป็นเสียงสอทั้งหมดเลยนะคะสามารถคล้องกับคำว่าสิงได้นะคะคำว่าพบค่ะพบเป็นเสียงพอพานะคะเป็นเสียงพอนะคะอะไรคล้องได้บ้างล่ะก็พอพานพอสำเภาเออออกเสียงเป็นพอข้อคล้องได้หมดเลยเช่นพายพรพฤกนะคะเพลินนะคะอย่างนี้ก็คือเป็นเสียงพอหมดเลยสามารถคล้องจองได้นะคะ ต่อมาค่ะคำว่าโฉมนะคะโฉมเป็นเสียงฉอนะคะฉอชิงนะคะ อันนี้นะคะก็คือทุกคำค่ะที่ออกเสียงฉอสามารถคล้องได้หมดเลย นะคะ เป็นเป็นเสียงฉอชิงทั้งหมดนะคะก็คือ อะไรก็ช่างที่ออกเสียงฉอนะคะสามารถคล้องเป็น คำคล้องของคำว่าโฉมเลยเช่นฉาย ฉอนะคะอ่ะได้สงสัยไหมว่าฉอตัวนี้ทำไมเป็นฉอชิงตัวเดียว นะคะฉอตัวนี้แปลว่าหกนะคะแปลว่าหกนะคะฉอเฉยๆเนี่ยนะคะแปลว่าหก นะคะมีฉอชิงตัวเดียวถ้ามีคำเอาไปประกอบนะคะก็จะสามารถบอกได้เช่นฉอกษัตริย์ก็คือกษัตริย์ทั้งหกนะคะ อ่า ชอระเบียบก็คือระเบียบหกข้ออย่างนี้เป็นต้นนะคะก็อยู่ที่บริบทการใช้มันเป็นภาษาโบราณค่ะนักเรียนไม่ต้องแปลกใจนะคะอ่าคำว่าฉันอ่าเออฉันขอโทษทีคำว่าฉันนะคะอ่าฉันเป็นภาษาพูดนะฉันเป็นภาษาเขียนนะคะขอโทษด้วยฉันนะคะคำว่าฉกอย่างนี้เป็นต้นนะคะเป็นเสียงชอชอชอหมดเลยเพราะฉะนั้นสามารถคล้องเป็นเสียงพยัญชนะได้ทั้งหมดเลย คราวนี้นั่นเนี่ยบางคนอาจสงสัยคุณนำคะแล้วชอช้างสามารถคล้องกับชอชิงได้ไหมคะไม่ได้นะจ๊ะชอกับชอนะคะนักเรียนต้องสังเกตที่เสียงนะคะชอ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 มันต่างกันอยู่นะคะนักเรียนมันต่างกันเยอะด้วยนะคะอ่ามันต่างกันอยู่นะคะ เพราะว่าอะไรคะชอชิงนะคะอยู่ใน อักษรไหนคะอักษรสูงกลางต่ำนะคะอักษรสูงกลางต่ำชอชิงเป็นอักษรสูงนะคะเสียงเขาจะเปล่งขึ้นอ่าเปล่งขึ้นส่วนชอชอเป็นอักษรต่ำมันจะเปล่งลงเนี่ยอันนี้คือเป็นมันต่างกันเพราะฉะนั้นมันคล้องกันไม่ได้นะคะอันนี้ไขข้อสงสัยไปนะ ต่อมาค่ะคือคล้องแบบสองพยางค์นะคะโดยสังเกตเสียงท้ายคือยังไง ก็คือการฝึกคล้องจองคำนี่ค่ะโดย แม่แบบนะคะในการอ่านเนี่ยจะออกเสียงสองพยางค์นะคะสองพยางค์แล้วก็นะคะเราจะต้องคิดคำที่มันมีเสียงเหมือนตัวพยางค์ท้ายคือเสียงท้ายนะคะเมื่อกี้เนี่ยเป็นเสียงเดียวนะคะเป็นเสียงเปล่งพยางค์ครั้งเดียวนะคะคราวนี้คือการเปล่งแบบสองพยางค์อาจจะมีสองคำต่อกันนะคะหรืออาจจะเป็นคำเดียวแต่มีสองพยางค์ก็ได้นะคะให้สังเกตที่เสียงท้ายสุดท้ายสุดว่าพยางค์ที่สองอ่ะมันเปล่งเสียงอะไรนะคะแล้วก็ค่อยเอามาจับคล้องจองเสียงอ่ะร้อยต่อกันไปเรื่อยๆนะคะก็คือคราวนี้ ทุกคำไม่ได้เหมือนแม่แบบมันนะแต่เป็นการเรียงแบบต่อคำไปเรื่อยๆคือจับเสียงท้ายคำนี้ไปเป็นอ่าไปชนคำหน้าอีกคำนึงแล้วจับเสียงท้ายอีกคำต่อไปเนี่ยไปเรื่อยๆชนคำหน้าคำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะคะ สุดไม่เป็นสักทีอ้าวละคราวนี้ลองมาดูตัวอย่างเนาะถ้าพูดอย่างนี้น่าอาจจะงงนะว่าเอ๊ะมันคล้องหน้าชนท้ายหน้าชนท้ายไปยังไง นะคะอาจจะยังสงสัยอยู่เดี๋ยวลองมาดูกันเนาะเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ มาเริ่มที่เสียงสระกันก่อนเลยนะคะ คำที่คุณกำหนดขึ้นมาเป็นแม่คำก็คือคำว่า ตราบาปนะคะตาบาปสังเกตตรงไหนหลักคือสังเกตคำว่าบาปนะคะบาปเป็นเสียงสระอาแม่ กบนะคะ แล้วก็เสียงตัวนี้แหละค่ะสระอาแม่กบเนี่ยเป็นเสียงที่สองใช่ไหมคะ ไปชนหาคำหน้าในคำต่อไปให้ได้ก็คือคำว่ากราบพระก็คือเราต้องคิดคำขึ้นมาใหม่เลยนะคิดคำที่มัน ที่มันคล้องเสียงกับตัวท้ายได้ไปเรื่อยๆนะคะพอกราบพระใช่ไหมนักเรียนมาสังเกตกราบมันจะไปตรงกับคำว่าบาปนะคะเป็นสระอาบอยไม้เหมือนกันเป็นสระอาแม่กบเหมือนกันนะคะอ่าอันนี้ก็คือเป็นการคล้องแล้วนะคะคราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราจะต้องเอาหน้าชนท้ายหน้าชนท้ายไปเรื่อยๆหลังคำว่ากราบเป็นคำว่าอะไรคะคำว่าพระใช่ไหมพระเป็นเสียงอะแสดงว่าคำต่อไปคำหน้าสุดจะต้องเป็นเสียงอะพยางค์แรกเป็นเสียงอะก็คือคำว่าสะ บายนะคะ พระกับสะนะคะเป็นอะเหมือนกันสามารถคล้องกันได้นะต่อมาคำว่าบายบายก็เป็นสระอาแม่ เกยนะครับสระอาแม่เกยยอยักษ์แม่เกยนะเราก็ต้องไปดูหาคำต่อไปนะคะที่มันจะสามารถออกเสียงสระอาแม่เกยได้คือคำว่าพายเรือเห็นไหมมันจะเป็นเห็นไหมคะว่า คำที่สองจะไปอยู่ชนคำหน้าคำต่อไปคำที่สองชนคำหน้าคำต่อไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆพายเรือเรือไปเสือดาวดาวออกเสียงอาอาออกเสียงอาวอแหวนก็เป็นชาวนาชาวนาเสียงอาเป็นยาพิษยาพิษพิษอ่าเป็นสระอีแม่กดก็เป็นต่อไปก็คำว่าคิดควรเห็นไหมมันจะคล้องกันไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะคะ มันจะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คำหน้าชนท้ายหน้าชนท้ายหน้าชนท้ายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆเนาะคิดครวญสวนผักสวนผักรักมาก รักมากจากจรจากจรก่อนการอ่ะลืมบอกอ่ะตรงนี้นะคะนักเรียนสังเกตคำว่าจรจรนี่เห็นไหมจะเป็นจอรอยเห็นไหมตัวนี้นะคะมันคือการแทนเสียงของเสียงออ่างแม่กลนะคะเสียงสระอแม่กลนะคะอ่าสระอแม่กลนะคะก็คือมันถูกลดรูปลงมาให้เหลือแค่ตัวรอเรือนะคะให้มันอ่านง่ายขึ้นนะคะให้มันกระชับคำขึ้นเนาะแต่ยังเปล่งเสียงเป็นสระอแม่กลเหมือนเดิมนะคะคำว่าจากจรนะนักเรียนสังเกตตรงนี้เนาะจากจรไปก่อนการก่อนการไปสารต่อสารต่อไปพอดีพอดีปรีดาปรีดาปลาทองปลาทองมองดูอ่าเห็นไหมว่ามันจับคล้องกันอย่างเงี้ยหน้าท้ายหน้าท้ายหน้าท้ายไปเรื่อยๆถามว่าหลังจากมองดูสามารถคล้องจองต่อไปได้อีกไหมต่อไปได้อีกเรื่อยๆนะคะต่อไปได้ไม่จบไม่สิ้นเลยก็ว่าได้แล้วแต่เราจะคิดได้นะคะแล้วแต่เราจะพอใจตรงไหนนะคะก็คือมันไปได้เรื่อยๆคำในภาษาไทยมันมีเยอะแยะมากมายการคล้องจองไม่ได้กำหนดนะว่าจะต้องใช้คำไทยแท้อย่างเดียวนักเรียนสามารถใช้คำยืมภาษาต่างประเทศมาคล้องจองก็ได้นะคะอ่าไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นคำไทยนะอย่างที่บอกไปนะครับคือภาษามันไม่สิ้นสุดนะครับมันไปได้เรื่อยๆนั่นแหละนะคะ ต่อมาค่ะเราจะคล้อง สระไปแล้วเราจะขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งคู่กันคือคล้องแบบพยัญชนะ นะคะก็คือให้เราสังเกตเสียงที่สองนะคะว่ามันเป็นพยัญชนะตัวไหนแล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆแบบเดียวกับเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เป็นเสียงของสระใช่ไหมคะนี่เป็นเสียงของพยัญชนะแสดงว่าต้องมาสังเกตซิว่าพยัญชนะเนี่ย มันเปล่งเสียงแบบไหนนะคะ แม่คำแรกก็คือคำว่ามุสานะคะแค่นักเรียนสังเกตคำว่าสานะคะนักเรียนสังเกตคำว่าสาเป็นเสียงสอใช่ไหมแสดงว่าต่อไปก็ต้องเป็นเสียงสอเหมือนกันก็คือคำว่าสาบแช่งนะคะ สาบกับสานะครับเป็นเสียงสอเหมือนกันเป็นสอเสือเหมือนกันด้วยนะคะสามารถคล้องพยัญชนะกันได้ต่อมาคำว่าแช่ง แช่งเป็นเสียงชอช้างใช่ไหมเสียงชอ ก็คล้องไปเรื่อยชอก็เป็นชอบใจใช่ไหมคะแช่งกับชอบก็คือเป็นชอเหมือนกันเห็นไหมว่าก็หน้าชนท้ายหน้าชนท้ายไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ได้ยากนะ นะคะพยัญชนะถือว่าไม่ได้ยากนะเพราะว่าเราดูที่การเปล่งเสียงเนาะมันจะง่ายกว่าสระตรงที่เราจะเอาคำไหนก็ได้อะที่เป็นขอแค่มันเป็นไงขอแค่มันพยัญชนะเหมือนกันเฉยๆเป็นเสียงเดียวกันเฉยๆ นะสระไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดสระเหมือนกันก็เป็นคำเดียวกันใช่ไหมล่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปดูที่สระไม่ต้องดูตัวสะกดเลยยังไงก็ได้ขอแค่เป็น พยัญชนะตัวเดียวกันนะคะเอาละต่อจากชอบใจต่อจากชอบใจเป็นจำนนจำกับใจนะคะก็ไปเรื่อยๆจำนนน้ำแดงน้ำแดงแดงดวงตาดวงตาตาเต่าไอ้ตาต่อเต่าใช่ไหมตาก็ไปเตาหินเตาหินมาเหินฟ้าเหินฟ้าฟังเพลงฟังเพลงไปภูมิฐานภูมิฐานไปถุงแกงถุงแกงกาเหว่ากาเหว่าไปวันเสาร์ วันเสาร์ไปสัตรูสัตรูไปตราชูตราอ่ะตราชูมาช้างพลายช้างพลายไปพรรษา เห็นไหมว่ามันจะเป็นพยัญชนะนะคะคล้องต่อกันไปเรื่อยหน้าชนท้ายหน้าชนท้ายไปเรื่อยๆหลังจากพรรษาไปได้อีกไหมเสียงสอเสียงสอต่อได้อีกไหมต่ออีกได้เยอะ เยอะมาก ไม่สิ้นสุด infinity นะครับไปได้เรื่อยๆนะครับไม่จบไม่สิ้นนะคะก็สุดแล้วแต่ใครจะพอใจตรงไหนนะคะ อันนี้ก็คือจบแล้วนะสำหรับนะคะ อ่าการฝึกสังเกตคำคล้องจองนะคะ สำคัญนะสำคัญมากกับการที่เราจะไปแต่งคำประพันธ์ทุกประเภทเลยนะคะสำคัญมากเลยเนาะอย่างเช่นตอนป สี่ เราแต่งกลอนสี่ป ห้า เราแต่งกาพย์เรียงสิบเอ็ดป หก เราแต่งกลอนสุภาพ นะคะคือมันสามันสามารถใช้ได้ตลอดเลยมันใช้ได้หมดเลยนะคะเรื่องเดียวกันนี่แหละนะคะก็คือการคล้องจองคำเนี่ยมันไม่สิ้นสุดมันอยู่ได้ทุก ทุกบทประพันธ์ใช้ได้หมดนะคะเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานเลยพื้นฐานในการจะเริ่มแต่งคำประพันธ์เลยก็ว่าได้นะคะนักเรียนก็อย่าลืมไปทบทวนนะคะไปทบทวนเรื่องราวของคำคล้องจองการสัมผัสนะคะเพราะว่าต่อไปเนาะเราจะเริ่มเข้าสู่การ เริ่มแต่งกันแล้วนะคะเริ่มเข้าสู่การแต่งคำประพันธ์กันแล้วนะคะซึ่งมันเนี่ยจะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะมันจะยากขึ้นกว่านี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะยากมากแบบ โอ้ยากจนแบบไม่อยากทำอันนี้ไม่ใช่นะคือมันก็ยากในมุมของ ระดับที่ ที่สูงขึ้นนะคะแต่เชื่อถือว่ามันไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนหรอกนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขออนุญาตจบการสอนไว้ที่เพียงเท่านี้แหละเนาะ และเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะใน คลิปวิดีโอหน้านะคะเราจะเริ่มเข้าสู่การแต่งคำประพันธ์กันแล้วสำหรับวันนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ